สวัสดีค่ะ หมอจอยนะคะ หลายคนเนี่ยสงสัยว่า picosecond laser คืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจอยจะมาให้คำตอบนะคะ picosecond laser นะคะ ชื่อเต็มๆมันก็คือ picosecond เอ็น ดี แยก laser นั่นเองนะคะ มันถูกพัฒนามาจาก laser รุ่นเก่าที่เรียกกันว่า Q-Switch เอ็น ดี แยก laser ค่ะ โดยปกติ laser กลุ่มนี้เราเอามารักษาพวกรอยดำ ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ หรือรอยสักนั่นเองค่ะ เทคโนโลยี picosecond laser นะคะ มันดีกว่า Q-Switch Laser ตรงที่ หนึ่ง มันปล่อยพลังงานสั้นกว่า ในขณะที่ Q-Switch Laser นะคะ มันปล่อยพลังงานในระดับ
สิบกำลังลบเก้าวินาทีหรือนาโนวินาทีนั่นเองนะคะ ในขณะที่ picosecond laser เนี่ยมันจะปล่อยพลังงานสั้นกว่านั้นคือ สิบกำลังลบวินาทีหรือ pico วินาทีนั่นเองค่ะ
ยากไปเนาะ นะคะ หนึ่งคือพลังงานที่ออกมามันสูงกว่า ทำให้เม็ดสีเนี่ยมันแตกตัวจางได้เร็วกว่านั่นเอง และสองนะคะ ก็คือพลังงานที่ลงมามันเร็วมาก เพราะฉะนั้นไม่ทำให้เกิดความร้อนกับเนื้อเยื่อข้างๆ ก็เกิดรอยดำน้อยกว่า Q-Switch กลุ่มเดิม เม็ดสีที่มันแตกละเอียดออกมานั้นอ่ะ มันทำให้เซลล์ของร่างกายเราเก็บกินได้ง่ายขึ้น แล้วก็กำจัดออกไปได้เร็วกว่าค่ะ picosecond laser เนี่ยยังสามารถรักษาหลุมสิว รูขุมขนกว้าง แล้วก็ริ้วรอย รวมถึงรอยแตกลายได้ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นนะคะ ถ้าเป็นกระแดดเนี่ยยิงครั้งเดียวจริงๆก็เห็นผลแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝ้าหลุมสิวหรือว่าริ้วรอยพวกเนี้ยส่วนใหญ่แนะนำให้รักษาอย่างน้อยห้าครั้งนะคะ ผลมันก็จะเห็นดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปอยู่แล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะมีงานวิจัยที่รองรับผลงานของ picosecond laser ค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงงานวิจัยที่หมอได้มีโอกาสทำด้วยนะคะ เกี่ยวกับการรักษากระแล้วก็กระลึกในคนเอเชียนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีงานวิจัยอื่นๆมากมายที่รองรับประสิทธิภาพของ picosecond laser นะคะ สิ่งสำคัญมากเลยก็คือการรักษาที่ดีนะคะ จำเป็นจะต้องมีความชำนาญและก็ประสบการณ์ของแพทย์ด้วย สามารถปรึกษาหมอได้ที่ Skin Master Clinic เลยค่ะ